นี่แตนและนี่คือ Xbox ROG Ally ของเราที่ได้มาฟรีสาเหตุที่เราได้มาฟรีก็คือ เราซื้อไอ้นี่มา AMD Ryzen 9 9900X 12 Core 24 Threads ตัวนี้มา ซื้อมา 15,000 14,000 15,000นี่แหละ แล้วก็ไปเล่นกิจกรรมนี้มา ผมซื้อมาตอนเดือนสิงหา เราจะได้ตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพตอนงาน Thailand Game Show ที่ผ่านมา และนี่คือบรรยากาศนิดๆหน่อยๆที่ถ่ายมา แล้วก็โรงแรมที่พักก็โอเค ทุกอย่างโอเคหมด ติดต่อมาทางอีเมลว่าเราได้ของรางวัล ผมคิดว่ามิดเหมือนกันนะ แต่ก็มิดจริงๆอะมิดที่ดีอะมันเป็น AMD สิงคโปร์ที่ติดต่อเข้ามา ต้องขอบคุณ AMD ด้วยที่ให้ฟรี <laughs> คู่นี้เลยอะจัดมาได้อะผมได้มาประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว CPU ของตัวนี้ก็คือ AMD Ryzen AI Z2 Extreme RAM ตัวเครื่องมันให้มา 24 กิกตาม spec sheet แต่แชร์แรมให้กับการ์ดจอไป8อ่ะ ก็เหลือใช้อยู่ 16 ฮาร์ดดิสก์เป็น SSD อ่ะ NVMe ของ Samsung แล้วก็มี NPU Core ไม่แน่ใจว่าเป็น Core AI แต่เห็นเขาพูดว่าจะใช้อีกทีก็เดี๋ยวมีอัปเดตให้ใช้ แล้วก็ GPU อ่ะ GPU เป็นของ AMD เหมือนกันอ่ะ AMD Ryzen 890M Graphic ถามว่า 890M แรงพอๆกับอะไรก็เนี่ยแรงพอกันเลยครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ความ frame rate เท่ากันแทบจะเท่ากันเลยอะราคามันอยู่ที่หน้าเว็บไซต์มันอยู่ที่ 29,900 อันนี้ข้อดีของมันก็คือไอ้เจ้าตัวนี้ที่มันเล่นเป็น UI Xbox ได้เลยอะโคตรชอบ แต่ถ้าเราไปเปิดโหมด Windows ตะกี้อะถ้าเราจะกลับไปเข้าโหมด Performance ของ Xbox จริงๆมันต้อง restart เครื่องหนึ่งครั้งอะแล้วมันถึงจะเข้าแบบ Xbox Full Screen แบบประสิทธิภาพเต็มร้อยของมันอะก็ตามชื่ออะ Xbox ROG อะมันคอ Xbox อันเนี้ยมีโลโก้ Xbox Windows Update มีสแกนนิ้วอยู่ที่ปุ่ม power มีปุ่ม power แล้วก็ micro SD card แล้วก็แจ็ค 3.5 แจ็คหูฟัง แล้วก็ปุ่ม power ลดเสียง USB Type C อ่ะสองตัว มันเป็นเหมือน Thunderbolt เสียบพวกการ์ดจอแยกได้อะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูไว้ว่าไอ้การ์ดจอแยกมันเป็น rack แบบไหนอ่ะพัดลมอ่ะพัดลมซ้ายขวา ปุ่มมีปุ่มนี้เพิ่มมาก็คือปุ่ม Xbox ก็จะเป็นหน้านี้อะมันเป็นของ Xbox เองเลยอะอนาล็อกที่ดูในหน้าเว็บของเขาอ่ะเขาไม่ได้เป็น Hall Effect อันนี้คือไม่เข้าใจทำไมไม่ให้ Hall Effect มา แล้วก็อันที่เป็น Hall Effect ก็คือไอ้พวกเนี่ยปุ่มเนี่ย ตามหน้าเว็บที่เขียนมา แล้วสิ่งที่ชอบก็คือเหมือนจอย Xbox เลยอะเวลาเราเล่นเกมยิงปืนหรือเล่นฟอร์เกมแข่งรถ Forza อะไรแบบเนี้ยเวลาใช้คันเร่งหรืออะไรมันมีการสั่นสะเทือนตรงปุ่มด้วย เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูที่ตามช่องอื่นๆเขาแกะนะข้างในมันแกะแล้วเป็นยังไงครับเพราะว่า พูดตรงๆผมไม่แกะ <laughs> แกะทำไมผมไม่ได้นักรีวิวไม่ได้อัปเกรดอะไรขนาดนั้น เพราะว่า1เทก็เหลือๆสำหรับผมละหลักๆผมเล่นเกมกับนี่อ่ะ PC ไอ้เจ้าตัวนี้ถ้าให้ซื้อก็ไม่ซื้อ เพราะ ไม่ได้จำเป็นสำหรับผมขนาดนั้น ส่วนตรงนี้เป็นเซตปุ่มนี้เป็นปุ่มของเนี่ย control แทบทุกอย่างของเครื่องครับ Performance Mode อะไรพวกนี้ Turbo Mode พวกความแรงครับที่ให้ CPU กินไฟลงไป แล้วก็หน้าจอเป็น 1080p อ่ะก็คือ Full HD 120 Hz setting จากตรงนี้ได้หมดเลย อันนี้ปิดเครื่องจากตรงนี้ก็ได้ ที่ผมดูในกลุ่มหรือตามรีวิวอะไรที่เขาติกันก็คือเรื่องหน้าจอ 7 นิ้ว มันเล็กไป และมันแล้วแต่คนแต่ส่วนตัวผม 7 นิ้วก็โอเคครับเพราะว่าส่วนตัวผมเล่นแค่แบบนี้ PC ส่วนมีโน้ตบุ๊กที่จะมา test ให้ดูว่า มีคนพูดกันว่าไอ้เนี่ย กับโน้ตบุ๊กถ้าราคานี้ไปเอาโน้ตบุ๊กดีกว่าไหม อันนี้โน้ตบุ๊กนี้ผมซื้อมา 23,000มั้ง23,000 กว่าบาท ส่วนสเปคโน้ตบุ๊กนี่ CPU AMD Ryzen 7 7000 Series ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้อะแรมมัน 16 กิก แล้วก็การ์ดจอ 3050 เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูว่าไอ้เครื่องเนี้ย 29,000 กับ 23,000อะเวลาเล่นเกมอะ frame rate มันจะต่างกันเยอะไหม ผมจะ test แค่ Monster Hunter เพราะว่าที่เกมที่ผมเล่นเองโดยเฉพาะเลยนะ ทุกวันที่เล่นอยู่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเกมเก่าๆที่เล่นพวก Apex อะไรพวกนี้คนที่อยู่ดูผ่านช่องก็เคยเห็นอยู่แล้วว่าผมเล่นเกมอะไร แต่ Monster Hunter ผมว่ากินสเปคสุดแล้ว ถ้าที่ test มาเพราะว่าคอมผมเองก็ แทบจะดันร้อยกว่าเฟรมไม่ได้ถ้าไม่เปิด frame gen เพราะว่าการ์ดจอผมก็เก่าแล้ว RX 6750 XT ไม่ได้เทียบกับคอมนะ เดี๋ยวจะมาเทียบกับโน้ตบุ๊ก <laughs> เพราะว่ามันราคาใกล้เคียงกันกับโน้ตบุ๊กเผื่อเป็นตัวเลือกว่าใครจะซื้ออันนี้ดีหรือซื้อโน้ตบุ๊กดี อันนี้คือ frame rate ของโน้ตบุ๊กนะ ได้ 40 50 60 ประมาณนี้แกว่งแกว่งนิดหน่อยอะ ประมาณตีกลมๆว่า50 60ตีกลมๆ setting ผมจะปรับ setting เหมือนกันหมดเลยนะครับก็คือผมจะปรับอยู่ที่ Full HD 1080 นะ ที่เหลือก็ low หมดเลยอะแล้วก็เปิดไอ้ AMD FSR เพราะว่า NVIDIA ไม่รองรับ 30 3000 ซีรีส์ไม่รองรับพวก DLSS อะพวก Frame Gen ไม่รองรับครับแล้วก็ต้องเปิดเป็น AMD แทนอะ ก็จะได้รู้ว่า มันก็เท่ากันอะเนี่ย setting ที่เหลือ low หมดเลย setting จะเหมือนกันหมดเลยอะมันก็จะได้อยู่ที่ประมาณเนี่ย60ประมาณเนี้ย60ถือว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ถ้าเล่นกับจอยอะถ้าเล่นกับเมาส์เล่นไม่ค่อยได้เพราะว่า เมาส์มันแกว่งไวเกินอะใช้โปรแกรมอัดหน้าจอมันก็เลยแบบไม่ frame rate drop ลงไปอะเนี่ย frame rate มันจริงๆก็60อันนี้ของ ROG Ally ครับ setting เท่ากันหมดทุกอย่างครับเนี่ย Full HD ที่เหลือ low หมดเลยแล้วก็เปิด Frame Gen AMD FSR ครับผมเปิดหมดเลยครับแล้วก็ Frame Gen เป็น Performance Mode แล้วก็ที่เหลือคือ Setting Low หมดเลยทุกอย่าง low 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 หมดเลย Frame Rate เห็นไหมเท่ากันเลย อยู่ที่เดียวกัน เนี่ย60เนี่ยเท่ากันหมดเลย อันนี้จะถอด แบตให้ดูแล้วก็เล่นที่โหมดพอประมาณนะเพราะว่า ถ้าไปเล่นโทโบไม่ค่อยอยากเล่นอยากจะประหยัดไฟอะสมมติถ้าไม่ใช้แบตจะเล่นที่พอประมาณเนี่ย40ประมาณนี้ ประมาณ40กว่าๆแล้วก็นี่จะปรับเป็นโทโบให้ดูถ้าปรับเป็นโหมดเทอร์โบ frame rate จะขึ้นมาเป็นว่าจะแตะเท่ากับตอนที่เราเกือบเลยเกือบกับตอนที่เราจะชาร์จแบตเลยอะ แทบจะเท่ากับที่ชาร์จแบตเลยอะ เนี่ยโดยสรุปก็ประมาณนี้อะ ที่ผม test ดูสำหรับใครที่อยากดูผล test อะไรก็คอมเมนต์ได้ว่าจะดูเกมอะไรอะผมเดี๋ยวผมหามาดูให้ ส่วนการตัดต่ออันนี้มันก็ทำได้อะ ถ้าพูดเรื่องการตัดต่อว่าผมทำงานตัดต่ออยู่แล้วมันก็ทำได้มันก็ตัดได้แต่ถามว่าคุณจะซื้อ ROG Xbox Ally มาตัดต่อเพื่อเพราะมันก็เป็น CPU Intel ถ้าเอาตัดต่อเป็นหลักไม่ใครๆก็ไม่ซื้อใช่ปะ คุณก็ต้องเล่นเกมเป็นหลักอยู่แล้วถึงจะซื้อไอ้ Xbox ROG Ally นี้มาใช้อะเพราะฉะนั้นเทียบกับโน้ตบุ๊กมันก็เทียบกันไม่ได้ เพราะเขาออกแบบมาต่างกันนะโน้ตบุ๊กโอเคเขาออกแบบมาพกพาไปไหนสะดวกเหมือนกันครับแค่ย่อคอมลงมาใส่โน้ตบุ๊ก Xbox ROG Ally นี้ก็ย่อจากโน้ตบุ๊กลงมาเป็นไอ้เจ้าตัวนี้อีกทีหนึ่งผมมองว่าแบบนั้นมากกว่าและนั่นแหละที่เทียบไปดูก็นั่นแหละราคามันก็ใกล้เคียงกันนะพูดถึงก็ไอ้ Xbox ROG Ally นั้นแพงกว่า 5,000 นะแต่มันก็ frame rate เท่ากันครับเท่ากันแบบเท่ากันจริงๆอ่ะแทบไม่ได้ต่างกันเลยอ่ะกับโน้ตบุ๊กที่ผมมีอ่ะแต่โน้ตบุ๊กเครื่องอื่นไม่รู้ว่า เป็นยังไงวะผมมีแค่เครื่องเดียวอะถ้าโน้ตบุ๊กเครื่องอื่นที่ใช้การ์ดจอ RTX 3050 ก็นั่นแหละ frame rate ก็เท่ากันอยู่ดีอะผมไม่ได้มาอวยเครื่องเจ้าเครื่องนี้นะครับ เพราะว่าคนที่ให้มามันไม่ใช่ ASUS อะคนที่ให้มาก็คือ AMD อะหลายค่ายที่เป็น PC Handheld เขาก็ใช้ AMD เหมือนกันหลายๆเจ้าอะยังไงก็ขอขอบคุณ AMD ด้วยนะครับที่ส่งมาให้ครับสำหรับวันนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
I've been looking for a way out. I'm sick of feeling like I'm way down. Stuck in the middle of a large crowd. I just gotta fight and climb my way and then break out.